ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กันในช่อง Crypto Hard นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเทรด setup ของ แอดเจม เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยเรามากับทุน สามสิบเอ็ดจุดหกสอง ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยแอดจะมาสอนตั้งค่า Fibo ด้วยนะ อ่ะแล้วก็ต้องขอบอกก่อนละกันนะครับว่าช่องของเราเนี่ยไม่ได้ทำ บี ไอ โอ ไม่มีการขายคอร์สนะครับ แล้วก็ไม่มีการเปิดกลุ่มพิเศษอะไรทั้งนั้นนะ ก็ดูเพื่อความบันเทิงละกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาดูออเดอร์ชุดนี้กันก่อนดีกว่านะ ซึ่งสำคัญมากๆผู้ชมน่าจะ อยากรู้ว่าแอดเนี่ยตั้งค่า Fibo อย่างไร แล้วก็มีหลักการในการเข้าเทรดอย่างไรเนาะอ่ะเรามาใน time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเทรดในส่วนของทองคำนะคุณผู้ชมนะ ผมเข้ากราฟนะครับประมาณตอนเจ็ดโมงเช้ามั้งคุณผู้ชม แล้วก็สังเกตเห็นนะครับหลังจากที่มันเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงมาอย่างต่อเนื่องเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนโครงสร้างฝั่งลงนะครับก็คือการ change of character เนี่ยคุณผู้ชม ซึ่งมันเป็นการลงมาตลอดนะ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็มีการ break high นะครับ ก็ถ้าเป็นสาย เอ็ม ซี เนี่ยจะเรียกว่า change of character นะครับ หรือว่า CHOCH นั่นแหละ จากนั้นนะครับเรากางฟิโบนัชชีนะครับกางจากฝั่งซ้ายนะครับมาฝั่งขวาเนาะจาก swing low หา swing high นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นตัวขีดสีเหลืองนะครับ ขีดสีเหลืองเนี่ยมันคือแนว buy ของแอดนะ ก็จะเป็นแนว Fibo ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยแอดจะรอ buy ที่แนว Fibo ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือไม่ถ้าเราเล่นฝั่ง sell เนี่ยแอดก็จะรอ sell ที่แนว Fibo ศูนย์จุดห้า นะครับ เพราะว่า ศูนย์จุดหก เนี่ยมันไม่ค่อยลงไปหานะครับ เพราะมันเป็นแนวที่หลายคนเนี่ยเขาใช้กันนะครับ ปกติเนี่ยก็ลงแค่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ดีดตัวขึ้นนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ก็เราก็วางออเดอร์ตามที่เราเนี่ยตีกราฟมาเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นการรอออเดอร์นะครับ จะไม่เป็นการกดเข้าเลยนะ เพราะว่าทุกทีเนี่ยแอดจะเทรดในช่วงของก่อนข่าวนะครับ หรือไม่ก็หลังข่าว แต่นี่เนี่ยเป็นการตั้งออเดอร์รอไว้นะครับในช่วงเช้าเนาะ เพราะว่าช่วงสายนะครับแอดต้องไปทำงาน ก็เลยตั้งออเดอร์ไว้ประมาณนี้นะครับ นี่กาง Fibo เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ใน เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ยแอดก็ตั้งค่า Fibo นะครับ เหมือนกับที่แอดเนี่ยตั้งใน Trading View เป๊ะเลยนะคุณผู้ชมนะ นี่ประมาณนี้ครับ ตั้ง buy limit ไว้ อ่ะ ก็ buy ไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ คือแอดไม่ชอบแบบเข้าปุ๊บเนี่ย แล้วมันลงไปแค่กระชาก หนึ่งร้อย จุด สองร้อย จุดแล้วมันแตกเลยนะครับ อย่างน้อยก็ให้มันแบบ ได้ sideway บ้างนะครับ อ่ะ แล้ว ที พี ของเรานะครับ ถ้าได้ ที พี เนี่ยเราก็จะคุ้มมากๆคุณผู้ชม เพราะว่าได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเลยนะ กับ ที พี ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ risk reward ค่อนข้างคุ้มครับ อ่ะ เรามาดูกันครับ ตอนนี้เราทำได้เพียงแค่รอคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเช้านะครับ ตลาดเอเชียเนี่ยมันไม่ค่อยวิ่งอยู่ละ อ่ะ ที พี เราก็วางไว้ประมาณนี้นะครับ เผื่อว่าใครที่แบบอยากจะลองไปตั้งตามกันดู เดี๋ยวแอดเนี่ยจะเปิดในส่วนของการตั้งค่า Fibo ให้นะครับ เผื่อว่าใครที่แบบยังตั้งไม่เป็น อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็อันนี้ให้ผู้ชมดูก่อนนะครับว่าตั้ง ที พี แล้วก็ตั้งแนวรับเนี่ยมันตั้งอย่างไรเนาะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้มันกลายเป็นแนว Fibo แบบนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น Fibo ที่มีการปรับการตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแอดเนี่ยใช้นะครับ จะมีประมาณนี้คุณผู้ชม ก็จะมีแนว Fibo ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งนะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยจะเป็นสีเหลืองเนาะ เป็นฝั่งของแนวรับนะครับ แล้วอันต่อมาที่แอดใช้นะครับจะเป็นลบ ศูนย์จุดสองเจ็ด กับลบ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เป็นสีเขียวนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมใส่ลบด้วยนะ ก็เวลาที่เราเทรดนะครับเราก็รอกราฟมันวิ่งมานะครับแล้วก็กาง Fibo แล้วก็รอย่อแล้วก็งัด นะครับหรือว่าถ้าเล่นฝั่ง sell นะครับรอมันลงก่อนแล้วค่อย ดีดตัวขึ้นมานะครับแล้วค่อย sell นะเราจะเล่นแบบนั้นนะครับแบบนี้คุณผู้ชม เราก็จะตี Fibo นะครับมา จากซ้ายไปขวาเสมอ นะครับตีจากซ้ายลากขึ้นมาหาขวานะครับ ก็ถ้าเล่น buy นะครับก็ลากจาก low ไปหา high ถ้าเล่น sell นะครับก็ลากจาก high ไปหา low ประมาณนี้ นะครับเข้าใจไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวแอดให้ดูโซนนี้นะครับโซนนี้ก็วิ่งขึ้นมาแตะเหมือนกันนะครับตีนะครับจากซ้ายมาขวานะครับอันนี้จะเป็นการเล่นแบบ sell เนาะเห็นไหมปุ๊บนะครับมันก็จะลงไปถึง ที พี ที่สองของเราเลย risk reward ค่อนข้างคุ้มคุณผู้ชมนะครับในส่วนของการตั้ง เอส แอล เนี่ยคุณผู้ชมก็ตั้งเหนือ swing high นั่นแหละนะครับแบบปกติเลย ประมาณนี้ มันก็จะเป็นถ้าย่อยโครงสร้างเนี่ยมันจะเล่นได้ทุก time frame เลยนะมันจะย่อยแบบเล่นได้เรื่อยๆนะครับ เอ็ม หนึ่ง ก็เล่นได้นะ อย่างโซนนี้คุณผู้ชมเห็นไหมขึ้นไปแตะนะครับแนวแล้วก็มีการปรับตัวย่อลงมานะครับหลักการง่ายๆนะครับถ้าจะเทรดเทคนิคนี้นะครับ เอ็ม เอ็ม Pot นะครับอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อไม้พอ มันในระยะยาวเนี่ยคือมันได้กำไรนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชม overtrade เลยเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเสียหมดตัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมแบ่งไม้ในการเข้านะครับอย่างที่แอดเนี่ยนำมา overtrade อย่างสามสิบเหรียญเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแอดนะครับ ประมาณนี้อย่างที่ผู้ชมเห็นแหละนะครับว่ามันแตะแล้วมันก็จะมีการดีดตัว ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าอันนี้เนี่ยจะได้เข้าออเดอร์ไหมนะครับหรือว่าเราจะพอแตกนะครับไม่ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับแอดก็จะลงให้ดูอยู่แล้วนั่นแหละ โอเคก็มีการดีดตัวขึ้นมาคุณผู้ชมซึ่งแอดเนี่ยก็เข้าไปสองไม้นะครับเนื่องจากเห็นแท่ง reject เนาะแอดก็เลยเข้าไปนะครับเนื่องจากปิดแดงแล้ว reject นะครับแอดก็เลยขยับไม้ที่จะ buy ตรง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยขยับขึ้นมานะครับตอนนี้เนี่ยเราบวกอยู่ที่สี่ร้อยจุดนะครับเป็นไงคุณผู้ชม แผนในการเข้าเทรดของแอดนะครับก็ลองนำไปใช้กันดูได้นะครับมันสามารถใช้ได้ทุก time frame นะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า อะไรพวกนี้เนี่ยมันใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็สังเกตจากพฤติกรรมของแท่งเทียนก็ได้นะครับแล้วก็ดูแนวโน้มของข่าวเนี่ยเป็นหลักนะคุณผู้ชมแล้วก็ดูจากโครงสร้างด้วยนะว่ามันต้องมีการพังโครงสร้างนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเราเล่น sell เนี่ยเราได้เปรียบกว่าเห็นไหมครับมันขึ้นไปหาแนว ศูนย์จุดห้า ปุ๊บเนี่ยมันไหลลงเลยคุณผู้ชม นะมันขึ้นไปแตะแนว สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปุ๊บเนี่ยไหลลงมา เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นตามเทรนเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าจะเล่นสวนเทรนนะครับต้องรอพังโครงสร้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนถ้าจะเล่นสวนเอ่อเทรนขาขึ้นนะครับเราต้องรอโครงสร้างพังเทรนขาขึ้นก่อนแล้วค่อยเล่น sell นะครับประมาณนั้น ก็หลักๆก็คือมันต้องดูโครงสร้างให้เป็นก่อนนะคุณผู้ชม นะครับลองเทรดดูก่อนคุณผู้ชม ก็อย่างแรกนะครับคุณผู้ชมก็ ใช้เงินจำนวนน้อยๆอ่ะเข้าเทรดนะครับหรือเปิดพอร์ตเซนมาก็ได้นะครับเปิดพอร์ตเซนก็ดีหน่อย นะครับมันก็สามารถทำให้เราเนี่ย เทรดแบบระวังขึ้นได้ อ่ะแล้วก็หลังจากที่เราปล่อยกราฟไปสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ดีดขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วคุณผู้ชมตอนนี้จะเกือบพันจุดแล้วอะประมาณแปดร้อยจุดนะครับ แอดบวกมาอย่างละสี่สิบเหรียญซึ่งตอนนี้เนี่ยแอดก็จะทำการปิด อ่ะก็ทำการปิดไปหนึ่งตัวนะครับแอดจะถืออีกหนึ่งตัวไว้ลุ้นแล้วกันเนาะก็ตอนนี้มันก็บวกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแปดร้อยจุด เดี๋ยวอีกหนึ่งตัวเนี่ยแอดจะถือให้ถึง ที พี เลย นะครับอันนี้เราก็เก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวกำไรทิปเพราะว่ามันจะเป็นไม้ที่เราไม่ได้ตั้งใจเข้าด้วยอ่ะ นะครับก็เลยปิดไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ว่าจะตั้งกันหน้าทุนไว้ นะครับแต่ว่าถ้าเช็คเนี่ย มันขึ้นได้เนี่ยมันขึ้นได้ค่อนข้างไกล เห็นไหมไม้บนสุดเนี่ยบวกไปที่สองร้อยเหรียญเลยนะถ้าเราจะถือให้ถึงอ่ะ ก็เลยตั้งไปที่ไม้บนสุดนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็อย่าลืมตั้งกันหน้าทุนด้วยนะครับขึ้นมาแปดร้อยจุดเนี่ยการหน้าทุนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับอันนี้ก็แอดหาโซนด้านบนเนาะโซนด้านบนที่คุณผู้ชมเห็นแอดตีเนี่ยจะเป็นในส่วนของ order block นะครับ อยู่ด้านบนนู่นนะฮะ มีโอกาสที่มันจะขึ้นไปหาไงแล้วก็แอดนะครับก็ตั้งกันหน้าทุนเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมปึ๊บนี่ก็กันหน้าทุนกันหน้าทุนนะครับหมายความว่าถ้าตลาดย่อลงมาเนี่ยก็จะไม่เสียนะครับเราก็เก็บกำไรไปแล้วด้วยเนาะ โอเคอ่ะหลังจากนั้นนะครับในช่วงดึกนะครับตลาดก็มีการวิ่งไปวิ่งมานะครับแต่ว่าเราไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วเพราะว่าเราได้ บายปลายไส้อะเนาะ มันก็เลยบวกขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้บวกไปอยู่ที่ เท่าไหร่แล้วอะ หนึ่งพันหกร้อย จุดไหม ไม่แน่ใจเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทองคำนะครับสร้างในส่วนของ liquidity ไว้นะครับมีโอกาสที่จะ ย่อลงไปแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาเคลียร์นะครับแต่ว่าแอดก็จะถือลุ้นต่อนะตอนนี้แอดก็ยังไม่ปิดนะครับถ้าปิดตอนนี้ก็ บวกกำไรขึ้นมาเยอะนะคุณผู้ชม แต่ว่าแอดยังไม่ปิดนะครับ แอดขยับ ที พี ลงมานะเพราะว่าเห็นว่ามันมี liquidity มีโอกาสที่มันจะขึ้นไปค่อนข้างง่ายครับมันตรงกับแนวของฝั่ง sell ด้วยนะครับตรงกับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะแอดก็เลยเฮ้ย ขยับ ที พี ลงมาดีกว่าประมาณนี้นะครับผู้ชมก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับตอนนี้เราก็บวกมาค่อนข้างเยอะแหละโอเคก็จบแล้วครับคลิปนี้นะไว้เจอกันในคลิปหน้านะ